สิไปใส่ละว่านั่นฮะ เฮ้ยเฮ้ย บ้านเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านไป ไป เข้าบ้าน เร็ว เร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านจ้า มิ่งน้อยจอมสำรวจ มาสำรวจอ่างครับ โอ้ แห้งแล้งแท้ คือแห้งแล้งแท้อุ้ย เปิดน้ำออกนะคะ ทำความสะอาดสกปรก พุ่นคุณตาเพิ่นก็เตรียมความพร้อม สังกะสี แต่บ่ทันได้มีฝนตกลงมาอยู่
มามามา
มาอาบน้ำมาอาบน้ำเร็วเร็ว
มา มาไปมาถอยถอย
ถอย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 
ไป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  กินน้ำกินน้ำ
เอิ้นมาเล่นน้ำกับบ่มีน้ำเนาะ ถ้าน้ำฝนรอน้ำฝนครับ นะยืนอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่นั่นแหละ เออเออ เอา
แสงอยู่แสงมาขึ้นมาลูกขึ้นมา
มาโน่เอา
คิดซะว่ามีน้ำลูก
แมนน้ำเต็มอ่างจังสี่แหม น้ำก็ไม่ค่อยไหลนะคะ น้ำประปา รอฝนกับฝนกับว่าท่านได้ตกอยู่
สังสีสังสี
อย่าไก่เด้ออย่าไปบ่ายเด้อสังกะสีนั่น คุณตาเพิ่นเตรียมพร้อม
มามามา
ถ้าเกิดว่ามีฝน ตกลงมากก็นี่ ไหลลวงไหลลวงลงเลย แป๊บเดียวเต็มอ่าง
มาไปนี่
อะไรนะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ กลัวหรอก
ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมา
เป็นขั้น โอ้ยข่อยว่าแม่นแม่ม่าน
นี่ยัง คอยนะ
เออ
ก็ไม่เอาแล้ว
มาใส่กระโปรงเป็นชุดคลุมปันแม่ม่านนะโลด
ไปมาไปมา
เออเออ เอาเอา สังกะสีเด้หำไปปิดน้ำมิ่งมิ่งถอยถอยถอย ถอยเลยอย่าไปไก่เด้อสังกะสีเด้อนั่น
ฮะ
อู้คือเร็วเทนอบัดเนาะ <laughs> สิไปใส่ละว่านั่นฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเจ้า สวนไม้ดอกไม้ประดับคุณยาย เฮ้ย จอมสำรวจ เอา พิสูจน์เบิ้งของไผกินนี่ หื เออเช็คเช็คเช็ค คุณอยู่นะสิว่าตีเนาะ ตกบ่เอา จะให้ดูนะคะแม่แม่ นี่ แม่แม่ว่าจะตกไหมคะ แม่แม่ว่าจะตกไหม <laughs> ตกมาโหลด
เงา เข้าบ้านเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
เออ
เข้าบ้านก่อนครับไป
นี่ละนี่ละ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ ฮะ ละมัดนะ นี่น่ะขาบ่
ไม่กายสิทธิ์ ไม่กายสิทธิ์ด้วยนั่น เอาละ นี่ละโจทย์ต่อไปนี่ละสิเป็นจังใดเอา ขอเล่นก่อนนะ กำลังมวนเลยครับนี่นี่ นี่ โอ้ โปะ วัยรุ่นวัยรุ่นคึกคึก อันนี้กินไผนี่ก็คุ้นแน่อยู่ได้นี่
เอา
ไปไป พาเข้าบ้านไป เข้าบ้านเด้อ อีหยัง อีหยังพวกก็ใส่เกียร์ถอยอย่างเดียว สิ
เอายัง
จะมัดเสือกเตะ
ไปเข้าบ้านมือเลยปะ
นี่เออ
ไม่ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน แน่แน่แน่
พังเบิด
นิสัยไม่ดีเอา ครับ
อุ้ยลมมาแล้วไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
ไปไปไป
ไปหาแม่ไปหาแม่ เออเออ
ไป
ไปไปไป
ลู
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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  หยุดกึกแล้วบัดนี้
เวลาเข้าบ้านแล้วสีเลยตลอดเลย
นั่น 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 สิคึกได้บัดนี้ฝนกับสิมา หาวได้บัดนี้ ไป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  เอาเอา
ไปไปไป
อู้ลมมาแล้วไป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 หาแม่หาแม่ หาแม่หาแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเข้าบ้านไปไปไป ไปไป ลงมาเร็วเร็ว
ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้านหำเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านไป ไป เข้าบ้าน เร็ว เร็วเร็ว
นั่นนั่นนั่น
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เร็วเร็วเร็ว ลมแห้งลมแห้งค่ะ ต้องหลอกล่อเอามิ่งเข้าบ้านก่อนจ้ะเนี่ย เอาผูกเด้อผูกเด้อ พุ่นพุ่น ไปคึกไปหาวแล้ว
นี่มา มามาถอยมาถอยมา มามามา
ไปไป
ว่าต้องไปถอยมา ไปไป มามา
มัวแต่ยางไปเอาตัวยู่อยู่จ้ะ ต้องผูกมิ่งนะคะอันตรายเพราะว่าประตู นะคะแม่
ไป คลิปก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีแม่กันเด้อ
ฝากความน่ารักของน้องมิ่งไว้เพียงเท่านี้ค่ะถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ